นี่นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั้งที่อยู่ไทยนะคะแล้วก็อยู่ ยู เค นะคะ ทีนี้นะคะถึง <laughs> ลาวอีสานไทยอ่ะใส่กัน <laughs> เอาค่ะเฝ้าหลาย ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ปุ้ยด้วยนะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะ เข้ามาหรือยังเนาะ มาหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะมาพูดเรื่องวีซ่าเหมือนเดิมนะ เมื่อวานปุ้ยคุยไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ จดหมาย เชิญนะคะ จากแฟนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ คือสปอนเซอร์เราส่งจด เขียนจดหมายขึ้นนะคะ เพื่อที่จะส่งเข้าสถานทูตไทยนะ เพื่อยื่นให้เรานะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ปุ้ยด้วยนะคะ รู้สึกจะเก้าโมงเท่าไหร่แล้วคะเก้าโมง เก้าโมงสามสิบสอง <laughs> เลทอีกแล้ววันนี้ <laughs> แต่ก็สู้ๆค่ะทำทุกวันนะคะ <laughs> ทำทุกวันเห็นหน้าปุ้ยทุกวัน อ่าค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปุ้ยจะมาคุยนะคะ เกี่ยวกับ อ่า การทำ ประกันชีวิตนะคะ ใบประกันชีวิตนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ ตัวนี้ก็คล้ายๆตั๋วเครื่องบินนะคะ แต่ ตัวนี้นะคะ คือความหมายของปุ้ยก็คือคล้ายๆตั๋วเครื่องบินอ่า ตรงที่เวลาเรายื่นนะคะ เราอ่ะ อย่าเพิ่งเสีย ค่าประกันชีวิตนะคะ ใช่ไหม เวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ ใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้ใบประกันชีวิต เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า เอ่อ เวลาเราไปอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำประกันชีวิตนะคะ แล้วเราก็จะต้องทำออกมานะคะ เพื่อยื่นกับวีซ่า เพราะว่าเป็นเอกสารหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์นะคะ ค่ะต่อเลยนะคะ ก็คือ เราจะต้องอทำใบประกันชีวิตนะคะ เพื่อความเขาเรียกว่า safety life นะคะ เพื่อที่เวลาเราบินไปต่างประเทศอ่ะเราอ่ะเกิดมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะเราไม่รู้อ่าปกติก็คือก็ปลอดภัยละค่ะแต่ว่าคือกันไว้นะคะแล้วสถานทูตเขาก็จะได้รับรู้ว่าเออเราอ่ะตั้งใจไปจริงๆนะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่ปุ้ยบอกว่าคล้ายๆตั๋วเครื่องบินก็คือว่าเวลานะคะที่เราอ่ะ นะคะเวลาที่เรา เข้า เข้าไปสถานทูตอ่ะก็คือเรายังไม่มั่นใจว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านใช่ไหมคะวีซ่า เราก็ อ่า วิธีของปุ้ยนะคะก็คือคุณจะต้อง อ่ามันจะมีเอเจนต์อยู่นะคะเอาแบบง่ายๆเลยให้เอเจนต์เขาปริ้น ใบอ่าประกันชีวิตให้ นะคะ ซึ่งเอกสารทั้งหมดนะคะปุ้ยให้คุณเรียบเรียงเองนะคะคัดกรองเขียนทุกอย่างทำเรียงเรียงเรียงให้เขาอะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปให้เอเจนต์เขาคัดกรองอีกทีนึงเพื่อความถูกต้อง นะคะเพราะว่าเขาจะรู้เรื่องการ เขาเรียกว่าเขาจะเรียก รู้ความเป็นทางการมากกว่าอ่ามันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สละสลวยเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ อ่าทุกอย่างมันง่ายในการแบบว่าเวลาเราเข้าไปจ่าย อ่าต่างๆเราทำเองก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องเข้าไปเว็บไซต์อะไรต่างๆมันต้องใช้เวลาหน่อยเพราะฉะนั้น อ่าถ้ารวบรวมเอกสารตามที่ปุ้ยบอกแล้วนะคะ เราก็เอาไปให้เอเจนต์เขาดูนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นนะ ค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามากดไลค์นะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะปุ้ยบอกก่อนนะคะประกันชีวิตตัวนี้เหมือนตั๋วเครื่องบินก็คืออย่าเพิ่งจ่ายนะคะ ให้เอเจนต์เขาทำออกมาให้ จนกระทั่งเรามั่นใจว่าเออเรายื่นเอกสารไปแล้วมันผ่าน เราถึงให้เอเจนต์นะคะเขาซื้อตั๋วเครื่องบินให้พร้อมกับ อะไรคะพร้อมกับใบประกันชีวิต นะ อ่า ตอนนั้นปุ้ยซื้อน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าเพราะว่า ของวงเงินประกันชีวิตปุ้ยตอนนั้นรู้สึกจะ อ่าห้าล้านหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะปุ้ยก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะต่อพอ ตอนที่ให้เอเจนต์เขาออกให้นะคะคือ คล้ายๆว่าแค่ใบอ่า ก๊อปปี้เฉยๆแต่อย่าเพิ่งจ่ายนะ แต่เราอาจจะมีเสียนิดๆหน่อยๆให้กับเอเจนต์นะเพราะว่าเขาปริ้นออกมาให้ใช่ไหมเราก็ต้องมีค่ากระดาษหรือเปล่า <laughs> ทีนี้นะคะปุ้ยก็จะให้ดูนะคะตัวอย่างประมาณนี้นะคะ นี่ประกันชีวิตนะคะ อ่า เอกสารมันก็จะมาประมาณนี้นะคะ มีให้เลือกอันนี้เป็นของธนาคารกรุงเทพนะ มันก็จะมีประกันต่างๆนะคะ เขาก็จะบอกนะคะ อ่า แต่พอออกจริงๆอ่ะ อันนี้คือแค่ตัวอย่างปุ้ยเอามาให้ดูนะ มันเป็นรายละเอียดนะคะ คือเวลาเราทำอ่ะ เอเจนต์เขาให้มาน่ะ มันจะเป็นแค่ อ่า คล้ายๆว่า อ่า ใบเสร็จที่จ่าย ใช่ไหมคะ ก็คือ copy อ่ะ แต่ว่าตอนซื้อจริงๆอ่ะ เขาจะให้เป็นใบเสร็จที่จ่ายแล้วเขาอาจจะส่งนะคะ ใบอ่าประกันชีวิตเนี่ย คือส่งผ่านอีเมลของเรา ซึ่งการไปต่างประเทศอีเมลสำคัญนะคะปุ้ยอยากให้ทุกคนทำนะ เพราะว่าเวลาเรารับเอกสารสำคัญอะไร สามารถที่จะส่งเข้าอีเมลได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปปริ้นออกมานะคะ ซึ่งต่างประเทศเขาสำคัญมากเวลาส่งเอกสารหากันทางราชการอย่างเงี้ยเขาจะส่งผ่านอีเมลแล้วให้เราอ่ะเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วก็ปริ้นออกมาทางอีเมลนะคะ ซึ่งไม่ว่าเราจะไปทางไหน เราไปเที่ยวที่ไหนก็ช่าง เวลาเราอยากจะปริ้นเอกสารสำคัญอ่ะ เราเข้าไปในอีเมลของเราเหมือนเราเก็บเอกสารในสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์นะคะ เราเข้าไปในอีเมลของเราแล้วเราก็ปริ้นเอกสารออกมานะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาพูดแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวปุ้ยจะพูดเรื่องต่อไป จนกระทั่งเอกสารครบนะคะ ฝั่งผู้ที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศน่ะ ปุ้ยแค่อยากเจาะลึกนะคะ ลงไปเพื่อที่จะเปิดทางให้เพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะไปต่างประเทศน่ะ สามารถเดินทางออกไปนอกประเทศได้ โดยถ้าเรารู้ลึกเรื่องนี้นะคะ มันจะง่ายต่อการเดินทางของเรานะคะ ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น แล้วค่าใช้จ่ายมันก็จะน้อยลงนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเยอะนะคะ เหมือนกับปุ้ยนะ ตอนนั้นนะนะ <laughs> ต้องไปแกะเองนะคะ โอ้ ข้างหลังนี่คือเยอะเลย เป็นเอกสารที่ปุ้ยเอามากองไว้เยอะ คือปุ้ยคัดสรรอย่างดี แล้วปุ้ยจะทำเป็น อ่ะปุ้ยแนะนำเพื่อนๆก่อนนะคะ ตอนช่วงที่เก็บเอกสารของเรานะคะ ให้หาแฟ้มไว้เลย แล้วเราอ่ะมีเอกสารอะไรเกี่ยวกับเราอ่ะ เราก็คิดว่ามันสำคัญอ่ะ เราก็เก็บเข้าไปในแฟ้มไว้ เก็บไว้ แล้วเราค่อยพอใกล้ถึงเวลาที่เราจะทำจริงๆ แล้วเราก็มาเรียบเรียง เรียบเรียงไว้เลยก็ดีค่ะ ซึ่งตอนตอนนี้นะคะ <laughs> ขอโทษนะแฟนนอนกรด <laughs> ทีนี้ ทีนี้นะคะ เอกสารอ่ะ ปุ้ยจะทำแยกอย่างนี้เลยให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวถ้าเอกสารปุ้ยบอกเพื่อนๆครบตามที่ปุ้ยได้กล่าวไว้เรียบร้อยและฝั่งผู้หญิงอ่ะ ปุ้ยก็จะเป็นอีกแฟ้มหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแฟ้มฝั่งผู้ชายแฟ้มอีกแฟ้มหนึ่งแล้วก็จะเป็น แฟ้มตรงกลางที่เรา ให้สถานทูตก็คือเขาเรียกว่าพวกเอกสารเสียภาษี ใช่ไหม ที่เราปริ้นออกมามากมายอ่ะนะ มันก็จะเป็นของเราแยกนะคะของเราของแฟนเราแล้วก็ที่จะ เกี่ยวกับ ตรง ตัวเนี้ยตรงกลางเนี่ยเกี่ยวกับสถานทูต อ่าก็คือใบที่เราปริ้นออกมาเสียภาษีอะไรเดี๋ยวเอเจนต์เขาจะเอาใส่เข้าไปให้เรานะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยเรามีสามอันเนี้ย ของเราของแฟนเราแล้วก็ตรงตรงกลางสำหรับ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะอ่าตรงกลางเนี่ย สำหรับสถานทูตใช่ไหมคะมีสามแฟ้มแล้ว คือมันจะง่าย ง่ายยังไงก็คือง่ายต่อสถานทูตเขาอ่านนะคะเขาก็จะเปิดอ่านอ่ะของเรามีอะไรบ้างไล่ไล่ไล่มาอ่าฝั่งผู้ชายของเราของเขามีอะไรบ้างอ่าเปิดขึ้นไล่ไล่ไล่มาอ่ามันจะง่ายเขาจะเข้าใจง่ายไงคะแล้วตรงกลางอ่ะเป็นของสถานทูตเขาก็จะเปิดมาเออเราเสียภาษีอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เอา วางเลยของเราก่อนของแฟนเราแล้วก็สถานทูตเรียงกันลงมาอย่างนี้เรายื่นให้เขาเขาจะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะว่าส่วนมากอ่ะบางคนอ่ะ